ประมาทแล้วอ่ะ
ไปเด็กหน่อยทุกใครจะปากแตกหลายเทื่อ
บ่ประมาทแล้ว ประมาทบ่ประมาท
ประมาทบ่นะของเพีย
ไม่ประมาทบ่ประมาทบ่ประมาท
กูชนะมาได้ ชนะถึงด่าแพ้กันถึงด่า
ประมาท ประมาท
บ่ด่ากูได้เข้ามาหมาคือเบอร์นี่แหละกูบอกห้ามด่านะคำนี้
อืม ไป อ่าบ่ประมาทประมาทนะฮะ
ผมตาม
บ่ประมาท
สิตาเบิ่งกันน่ะบ่ประมาทอ่ะ
บ่ประมาทอ้วนบ่ประมาทตาย
สิมาแลกแล้วสิมาแลกกับฮอดวะ
แล้วเขาให้
หาหนึ่งมาต่อบักวมชนะได้เอาแค่นี้หรอ
บ่ได้อะ
อะไร
หมากมันแก้บ่ได้
บ่แม่นตากระดานก้อนไหม
ผมว่าเจอไหลก่อนเหรอ
ไปนี่ก็หนีสองบ่ออกเนาะ เอาหนีก่อนซะ
จง
ไป
อืม
เอา
แล้วหมากแล้วได้บาดเนี่ย
ไป เขาฮัดอีก เขาฮัดอีกเขาฮัดอีก
ยางสองมือเลย
เขาฮัดอีก
กินเอาฮอต
มันใส่วะ
เงี
ต่อก่อน
ย
ต่อบ่ได้อีก
ขาปุ๊บ เอาได้ แก้บ่ได้หมากตัวนี้
เจ็ดสอง
กิน
อย่า
ไป
เออ
กินฟรีดินี่ฟรีดินี่เฮ้ย
เออ
ไป
ฟรีดินี่
โอ
โอ้
้
ยอะไรกันจริงเนาะ
บุญอ่ะ
โอ้
โอ้
ย
บุญอ่ะขนาดจริงเอาให้อีกจานหนึ่งเอา
จริงสิเหรอ วอม
โอ้ เอาแล้วอะ
มากจังซี่เขาหูเสมอไปแล้วเขาเล่นให้แท้
เฮ้ยกิน ไปฮะ กินวะ เฮ้ย มาซื้อปืนอ้วนเจ้าอะไร เอา เอา
ขึ้นซาหมดซาเนี่ยเนาะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปนี่ปุ๊บแล้วกิน
วอม
เอาไปไป
เอาไปไปวอม เอาแม่เจ้าก็กินไปแม่
บ่ให้กินดอก
ไปนี่แล้วนะ
ไปนี่แล้วเนาะ
ไม่ซีเรียส เราอย่าไปซีเรียส
ไปนี่แล้วเนาะ
เราอย่าไปซีเรียสพวกนั้นนะกินนี่โอ้ยกินนี่โอ้ยอย่าไปซีเรียส
ไปนี่แล้วเนาะ
ไปซีเรียสอย่าไปซีเรียส
ไปนี่แล้วเนาะ ไป
ไป
หักขาหนึ่ง
เออกินขอสิฮักเอ้าแ
อยากเลย
เขาจะกินเขาจะกินลบแม่อ้วมเดี๋ยวตาเขาตาบวมก่อนตาบวมก่อน
หนขวายอยู่แล้วเนาะ กิน กิน กินกินกิน
อืม
เขาฮัด ไปฮัด ไปฮัดไปกินเขา
ข่อยฮักข่อยฮักอยู่
ให้ฮัก
กิน
กินเลยไม่ต้องซีเรียส
ปิดปิด
ฮ่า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 จับกินบ่จับกินเหนียว ไปบ่เฮ้ยอย่า
จับเลยจับเลย
อย่าไปซีเรียสอย่าไปซีเรียสเขาฮัดไปได้ตัวนี้ มาใส่ละอันนี้ ค่อยค่อยค่อยไล่ค่อยไล่ ค่อยไล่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  ค่อยไล่ค่อยไล่
คงจะย่างเนี่ยฮอตตัวเดียวคือกันแล้ว
ค่อยไล่ ค่อยไล่ค่อยไล่เออ ตึ๊บไม่มีปัญหาไปใส่ว่าได้นั่น ใช่ไหมล่ะ
คือว่าขาสองเขาเมื่อกี้นี่
บ่ อย่าซีเรียส เฮ้ยเจ้าเห็นว่าจะนึกข่อยจะกินสองหุ่นเห็นบ่เจ้าเห็นว่าข่อยจะกินฟรีเจ้าเห็นว่าจะนึกนี่
ใช่ปะ
เขากินฟรีว่าจะนึกกินฟรีดีกว่าเนาะ เห็นบ่ตึ๊บดีกว่า นั่น น่ะเห็นว่าจะนึก
เป็นหมดตะนึก
เอาว่านี้จะนึกเห็นว่าล่ะ น่า แต่จับกินอีกจักตัวไหมจะนึกเนาะเห็นบ่จับตึ๊บตึ๊บ โอ้ย
คน
เอา วอม ข่อยฮอดข่อยบ่นี่
ฮอดเจ้าอยู่ไสหมากแดงอ่ะ
มาของข่อยเขาบ่ เออ
ต้องฮอดได้บ่น้อ
ข่อยเปิดนี่
ถ้าไปตาหนึ่ง จะกินที่ละตัว
ว่าอะไรวะ ตัวนั้นว่าอะไร
กินฟรีหนึ่งตัว
กินกินกินพี่กินพี่
เออ
กินฟรีแล้วของฮอตเด้
โอ้ยเขาทางว่า
ได้
สามสาม
เขาสิยัง
ไป
หมากสามสี่
สามสี่เอาด้วยล่ะเอาด้วยล่ะ
เตรียมขาฮอตโลด จังไดมันต้องออกฮอตตัวไหนนะ
ไป กลับฝั่งนี้ ไป
จังไดก็ต้องออก
แพ้เด้อพ่อใหญ่เนี่ยเพราะว่าหมากอยู่ท้ายโพดหมู่เพิ่นสิเข้าฮอดอยู่แล้ว
ฮะ ตึ๊บปึ๊บนี่บ่ เขามาตัวกินนี่ โอ้ยไล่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 
อู้แพ้เขา
บ่แพ้บ่แพ้เลย
บ่แพ้หยังเลย
แพ้
บ่แพ้ บ่แพ้
ขาฮอต
น่ะ
สองมัดกระดาษเลยบาท
เรื่องมึงนะ
อู้ยบ่แพ้หยังเลยเนาะ
บ่แพ้กัน ประมาณ